กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน เดี๋ยวมื้อนี้มาให้ไพ่เล่าเรื่องเนาะจ้าเนาะ หนูก็ทำวัดแล้วล่ะเอ่อ เอ่อหัวข้อมื้อนี้ก็คือเอ่อให้ไพ่เล่าเรื่องเนาะจ้าเนาะว่าชีวิตของกัลยาณมิตรทุกท่านเนาะจ้าเนาะที่ผ่านเข้ามาพ้อคลิปนี้ จะเป็นไปในทางใด จะเป็นไปในทิศทางใดเนาะจ้าเนาะให้ไพ่เล่าเรื่อง เอ่อ อาจสิตรงแหน่บ่ตรงแหน่เนาะจ้าเนาะก็บ่ว่ากันคือจั่งเอ่อเข้ามาฟังลูกหลานเล่านิทานก็แล้วกันเนาะจ้าเนาะ อาจสิมีตรงเป็นบางคนบางท่านหรืออาจสิหลายๆท่านก็ได้เนาะจ้าเนาะ อ่าก็ หากว่ามันบ่ตรงจั่งใดก็อย่าว่าลูกอย่าว่าหลานเด้อจ้าเนาะว่าเป็นพลังงานรวม เอ่อมันเป็นเอ่อการสุ่มดวงเนาะจ้าเนาะอ่า เอาก็บ่ต้องเว้าหยังหลายมันสิตัดต่อ อ่าหนูก็อธิษฐานไพ่กับครูบาอาจารย์น่ะสับก็แล้วกัน ไพ่สำรับนี่หนูอาจสิเอาอิหยังติดแหน่เด้อจ้าเด้อเพราะว่ามันเอ่อมีภาพบ่ค่อยเหมาะสมปานใดหนูย้านเอ่อ มันเปิดการสร้างรายได้มัน สิมีปัญหาจ้ะหนูก็เลยเอา กระดาษติดสก๊อตเทป สี่ดาบ Four of Swords อันนี้ชาวราศีนะจ๊ะเบิ่งลาวชาวราศีนำเช็กราศี ราศีเอ่อ เมถุนตุลกุมภ์นะจ๊ะเนาะธาตุลมนะจ๊ะเนาะ